สะใภ้หลวงในรัชกาลที่ห้า น้อยใจพระสวามี เสวยยาพิษ ปลงพระชนม์ตัวเอง นี่เป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรม ความรักที่เกิดขึ้นในราชสำนัก นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ และยากที่จะลืมเลือน คงไม่พ้นเรื่องของคู่ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ กับหม่อมเจ้าหญิงทิพยสัมพันธ์ภานุพันธ์ พระธิดาองค์โตในสมเด็จวังบูรพา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าทิพยสัมพันธ์ เป็นธิดาองค์โตในเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช กับหม่อมเลี่ยมภานุพันธ์ณอยุธยา สตรีชาวเพชรบุรี เมื่อแรกประสูติทรงฐานันดรศักดิ์เป็นหม่อมเจ้า พระบิดาทรงออกพระนามว่าหญิงทิพย์ ประสูติณวังบูรพาภิรมย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ส่วนพระนามหม่อมเจ้าทิพยสัมพันธ์ภานุพันธ์นั้น ได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งยังทรงมีความใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เพราะโปรดให้ตามเสด็จประพาสหัวเมืองด้วยเสมอๆ ซึ่งในสมัยนั้นกล่าวกันว่าท่านหญิงทิพย์นั้นเป็นกุลสตรีที่มีพระสิริโฉมงดงาม และเพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติที่ฝ่ายในพึงมี หลังจากการเกษาการได้ไม่นาน ท่านหญิงทิพย์ก็ได้เข้าถวายตัวเป็นข้าหลวงรุ่นเด็กอยู่ในวังหลวง ได้ฝึกหัดอย่างชาววังในราชสำนัก เรียนรู้การเรือนและภาษาต่างประเทศตามที่กุลนารีชั้นสูงพึงมี คุณสมบัติเพียบพร้อมด้วยสมบูรณ์ทุกประการ หม่อมเจ้าทิพยสัมพันธ์นั้นเป็นที่รักเอ็นดูของพระบิดามาก เนื่องจากเมื่อตอนหม่อมแม้น พระชายาใหญ่สิ้นไป ท่านก็เป็นผู้ดูแลวังบูรพาภิรมย์ แทนด้วยว่าเป็นลูกสาวคนโตของท่านพ่อ แม้จะเป็นธิดาที่เกิดจากหม่อม มิได้เกิดจากพระชายาเอกก็ตาม อีกทั้งครั้งหนึ่งที่กรมภานุพันธ์ประชวร ก็ได้ธิดาองค์โตนี้เป็นผู้คอยเฝ้าไข้ ถวายการพยาบาลดูแลตลอดเวลา หม่อมเจ้าทิพยสัมพันธ์จึงเป็นลูกสาวคู่ทุกข์คู่ยากที่ท่านบิดาเมตตายิ่งนัก ดังที่ปรากฏในพระราชหัตถเลขาของสมเด็จวังบูรพาที่มีถึงล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ผู้เป็นพระเชษฐา ความว่า ส่วนหญิงทิพย์นั้นถึงแม้จะเป็นลูกเมียน้อยก็จริงอยู่ แต่ก็เป็นผู้ที่ข้าพเจ้ารักใคร่ในตัวเด็กมาก เพราะเป็นบุตรหญิงใหญ่ และเป็นเด็กฉลาด ประพฤติดี อันได้กระทำให้สมใจข้าพเจ้าผู้เป็นบิดาทุกประการ ครั้นเมื่อโตเป็นสาวแรกรุ่น หม่อมเจ้าหญิงก็เป็นที่หมายพระทัยของเจ้าชายหลายองค์ในพระราชวงศ์ แต่ทว่ารัชกาลที่ห้าได้ขอสมเด็จวังบูรพาผู้เป็นพระอนุชาไว้แล้ว จะขอหม่อมเจ้าหญิงทิพยสัมพันธ์ให้ไปเป็นชายาพระราชโอรสของพระองค์ คือพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าชายอาภากร เจ้าชายหนุ่มรูปงามที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาหลักสูตรทหารเรือจากประเทศอังกฤษ หม่อมเจ้าหญิงทิพยสัมพันธ์ก็มิได้ขัดข้องแต่ประการใด จึงเกิดงานมงคลสมรสสร้างความปลื้มปิติยินดีไปทั่ววังหลวง พระเจ้าอยู่หัวเองก็ทรงพอพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง ถึงกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทั้งสองพระองค์เข้ารับพระราชทานน้ำสังในพิธีอภิเษกสมรส ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง และพระราชทานเลี้ยงพระกรยาหารอีกด้วย นับเป็นงานสมรสงานแรกในประเทศไทย ที่มีการรื่นเริง เลี้ยงอาหาร ซึ่งเป็นแบบอย่างต่อมาจนปัจจุบัน ในตอนค่ำวันเดียวกันนั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระสัมพันธวงศ์ พระองค์เจ้าพรรณราย และเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ เจ้าคุณจอมมารดาแพร ออกไปส่งตัวท่านหญิงที่วังนางเลิ้ง อันเป็นวังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานเป็นที่ประทับ ทั้งสองพระองค์ทรงครองรักกันเรื่อยมา จนมีพยานรักร่วมกัน เป็นพระโอรสสามพระองค์ แต่แล้วความรัก ความสุขที่มีร่วมกันก็เริ่มจางไป ด้วยมีเรื่องที่ต้องขุ่นข้องหมองใจอยู่เป็นนิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่ทางราชการของพระองค์ชายอาภากรที่มากขึ้น ทำให้มีเวลาอยู่ร่วมกันน้อยลง และอีกเรื่องหนึ่ง ที่เห็นจะเป็นชนวนใหญ่ของปัญหาชีวิตคู่นี้ ก็คือเรื่องที่พระองค์เจ้าชายอาภากร รับเอาหม่อมเล็กๆเข้ามาอยู่ในวังด้วย ทำให้ปัญหาต่างๆเริ่มสั่งสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หม่อมหลายท่านที่ปรากฏนามได้แก่ หม่อมกิม หม่อมชะแล่ม หม่อมเพื่อน หม่อมช้อย หม่อมเมี้ยน หม่อมแจ่ม หม่อมแม้น และหม่อมเดซี่ บางท่านเช่นหม่อมกิมและหม่อมชะแล่ม มีบิดาเป็นชาวจีน ซึ่งอาจเป็นพ่อค้าคนจีนในสยาม ซึ่งอีกหลายท่านเป็นธิดาขุนนางระดับกลาง เช่น หม่อมช้อย กับคู่พี่น้องที่ถวายตัวเข้ามาด้วยกัน คือหม่อมเมี้ยนและหม่อมแจ่ม ส่วนหม่อมเดซี่ พิจารณาจากชื่อแล้ว เชื่อว่าเป็นสาวลูกครึ่ง และน่าจะตรงกับคำบอกเล่าเรื่องหม่อมคนหนึ่งของสมเด็จในกรมว่า เป็นฝรั่ง ถึงขนาดเวลาตามเสด็จไปต่างจังหวัด ชาวบ้านจะพากันมามุงดู เพราะไม่เคยเห็นผู้หญิงที่มีสีผิว สีผมเช่นนั้น และมีเรื่องที่ทำให้เกิดข่าวลือว่า คือสาเหตุเกิดจากความน้อยพระทัยในสมเด็จในกรม ด้วยเรื่องที่พระสวามีทรงยกย่องสตรีท่านหนึ่ง มากกว่าหม่อมคนอื่น เพราะทรงเคยรู้จักสนิทสนมกันมาตั้งแต่ยังประทับอยู่ต่างประเทศ และเจ้าจอมมารดาของพระสวามีก็ยังให้ความเอ็นดูกับหม่อมท่านนี้อีกด้วย หากย้อนไป พระองค์เคยสู่ขอเจ้าหญิงบัวชุมณเชียงใหม่ เป็นธิดาของเจ้าดวงทิพย์ ซึ่งเป็นราชบุตรองค์ที่สิบของเจ้าราชวงศ์มหาพรหมคำคง และเป็นอนุชาของพระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ด้วยพระองค์เอง กับพระราชชายาเจ้าดารารัศมี แต่พระราชชายาเจ้าดารารัศมี ทรงปฏิเสธไปอย่างนุ่มนวล อ้างเอาความเยาว์วัยของเจ้าบัวชุมเป็นข้อขัดข้อง ทำให้พระองค์ทรงผิดหวังมาก หลังจากนั้นเมื่อเจ้าบัวชุมอายุได้ สามสิบห้า ปีแล้ว เจ้าบัวชุมได้สอนเปียโนให้หม่อมเจ้าหญิงจารุพัฒน์ที่วังกรมหลวงชุมพร เสด็จในกรมก็ยังทรงไม่ลืมความหลัง รับสั่งกระเซ้าเย้าหยอกตรงๆว่า เมื่อก่อนนี้เธอสวยมาก ฉันอยากได้เธอมาเป็นหม่อมของฉันจริงๆ เสียดายว่าฉันมีหม่อมมากไป เลยไม่อยากเอาชนะเธอ ไม่อย่างนั้นเธอจะต้องมาเป็นหม่อมของฉันจริงๆ หลังจากการเสกสมรสมาได้แปดปี ปัญหาชีวิตหลังสมรสก็เพิ่มพูนขึ้น เสด็จในกรมแทบจะไม่ได้กลับวังของพระองค์ ทรงกินนอน ฝึกสอนทหารเรือตลอดเวลา ตลอดจนทรงเดินทางทั้งส่วนพระองค์และราชการต่างเมืองบ่อยๆ จึงไม่มีโอกาสได้อยู่ร่วมกัน หม่อมเจ้าหญิงทิพยสัมพันธ์ ทรงมีพระอาการน้อยพระทัยพระสวามี ในวันหนึ่ง ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น หม่อมเจ้าทิพยสัมพันธ์ ได้ตัดสินพระทัย ปลงพระชนชีพพระองค์เอง ด้วยการเสวยพระสุธาพิษ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด และได้สิ้นชีพิตักษัย เวลา สิบนาฬิกา พระชน ยี่สิบสาม ปี ขณะที่หม่อมเจ้ารังสิยากร พระโอรสองค์เล็ก มีพระชนมายุได้เพียง หนึ่งพรรษา โดยพระองค์ได้เอ่ยคำสุดท้ายว่า คนที่เรารัก ก็ยังมิค่อยได้อยู่ใกล้ โศกนาฏกรรมในครั้งนี้สร้างความโทมนัสให้แก่สมเด็จวังบูรพาผู้เป็นพ่อ และพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ผู้ทรงเป็นลุงแท้ๆ ทรงสลดพระทัย จึงทรงเมตตาแก่พระโอรสพระองค์ใหญ่ของหม่อมเจ้าหญิงทิพยสัมพันธ์เป็นอันมาก ถึงกับสถาปนาโปรดเกล้าขึ้นเป็นหลานเธอ นามว่าพระหลานเธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์อาภา และสถาปนาพระอัฐิพระมารดา ขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทิพยสัมพันธ์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงบันทึกไว้ในจดหมายราชกิจรายวัน มีความบางตอนเกี่ยวกับการสิ้นชีพิตักษัยของท่านหญิงทิพย์ว่า วันนี้เวลาห้าโมงเศษ หม่อมเจ้าหญิงทิพยสัมพันธ์ ในกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สิ้นชีพิตักษัย เพราะเสวยยาพิษ เวลาค่ำ สมเด็จวังบูรพาผู้เป็นบิดา ทรงโศกเศร้าเสียพระทัยเป็นอย่างมาก พระพลานามัยก็ทรุดโทรม เพราะตอมพระทัยจากการสูญเสีย พระธิดาและพระโอรสในเวลาไล่เลี่ยกัน ได้นิพนธ์กลอนขึ้นมาบทหนึ่ง ความว่า เขาไม่รักเราแล้วหนอพ่อจะเลี้ยง ถึงเวียงวังเราก็มีที่อาศัย เขาไม่รักเราแล้วก็แล้วไป จะไปรักใครเขาใหญ่ให้ป่วยการ แม้ว่าสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช จะไม่สามารถลืมความสูญเสียครั้งนี้ได้ แต่ด้วยส่งร่วมงานกระทรวงทหารเรือกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ โดยไม่คำนึงถึงเหตุการณ์ในอดีต ด้วยทรงตระหนักดีถึงความเจริญก้าวหน้าของประเทศ พระองค์จึงได้ให้การสนับสนุนพระดำริของกรมหลวงชุมพรในฐานะที่ทรงเป็นเสนาธิการทหารเรือเสมอมา บทเรียนจากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าการแต่งงานในสมัยก่อนของชนชั้นสูงนั้น ต้องมองถึงความเหมาะสมทางฐานะ ความเท่าเทียมเป็นสำคัญ โดยเฉพาะสตรีชั้นสูงต้องมีคู่แต่งงานที่เท่าเทียมหรือสูงกว่า ทำให้ทางเลือกของสตรีชั้นสูงนั้นมีน้อย ประกอบกับในสมัยก่อน การแต่งงานเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ บุตรธิดาที่ดี เมื่อทางพ่อแม่จัดหาให้ ก็ต้องยินยอม โดยไม่ได้มีพื้นฐานทางความรัก ทำให้ระยะยาวกลายเป็นปัญหาสะสม อีกทั้งท่านหญิงเองสมรสตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เพียง สิบห้า ปี และมีพระบุตรติดติดกัน อาจมีภาวะของความเครียด และความไม่สมดุลของฮอร์โมน ทางการแพทย์ในสมัยนั้นยังไม่มีการพูดถึงภาวะเครียดหลังมีบุตร จึงทำให้เกิดโศกนาฏกรรมที่ไม่ควรจะเกิด ขอให้ผู้ฟังใช้ความโชคดีของคนในยุคปัจจุบัน เรียนรู้บทเรียนในอดีต เพื่อใช้กำหนดอนาคต สำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ